เริ่มแล้วกับงาน Khonkaen Pet Expo 2025 ที่หอการมข วันนี้ก็พาชูก้ากับชาไทยมาช้อปปิ้งค่ะ เรามาวันแรกตั้งแต่ 11 โมงเพราะกลัวคนเยอะ แต่ก็ยังมีคนรีบกว่าเราอีก แล้วในงานก็คือครึกครื้นมาก เข้ามาในงานก็มีน้องๆมาสคอตน่ารักน่ารักมาโชว์ในงานด้วย งานนี้ทาสหมาทาสแมวน่าจะชอบสุดๆ เพราะเดินไปในงานก็เจอแต่ความน่ารัก น้องหมาน้องแมวแต่ละบ้านก็คือ cute มาก ภายในงานมีทั้งสินค้าอาหารทั้งลดทั้งแจก มาที่นี่ก็คือมีแต่คุ้มกับคุ้ม อย่างสินค้าในเครือเบทาโกรเพอร์เฟกต้าก็ขนสินค้าลดสูงสุด 50%จะเป็นกลุ่มอาหารเกรดพรีเมียมที่ใช้เนื้อสด No corn no wheat และไม่ใส่สารแต่งสีด้วย หรืออย่าง Cat Enjoy นะคะ ราคาก็คือดีมาก ๆ และตัว Grain Free No Corn No Wheat ตัวนี้บ้านเราก็กินอยู่แล้ว วันนี้ก็เลยตุนเพิ่มให้เด็ก ๆ ไปเลย 2 ถุง เขามีหลายรสให้เลือกด้วยนะแม่ ๆ บอกเลยว่าแซ่บหลายชาไทย confirm แล้วถ้าใครเดินผ่านมาที่บูธเบทาโกรอย่าลืมมาแวะสแกนร่วมสนุก หรือถ่ายรูปติดแฮชแท็กตามนี้ก็รับอาหารทดลองไปเลย ชาไทยก็ไปถ่ายรูปมาแล้วได้อาหารมาด้วย แล้ว Cat Enjoy เขาก็มีขนมด้วย แค่เห็นซองชาไทยก็อยากกินแล้ว แล้วมางานนี้ก็คือคุ้มมากจริงๆ เดินเดินอยู่ได้ทั้งขนมได้ทั้งแมวเลีย ชาไทยเดินอ้อมรอบหนึ่งจนอิ่ม ทีแรกเหมือนไม่อยากมาตอนนี้ไม่น่าจะอยากกลับแล้ว แล้ววันนี้ช่วงบ่าย 3ก็ยังมีกิจกรรมแข่งกินเร็วของน้องหมาน้องแมวอีกวันด้วย ส่วนวันที่ 5 วันที่ 6 นะคะ จะเป็นกิจกรรมประกวดน้องแมว แล้วงานมีถึงแค่วันที่ 6 กรกฎาคมนี้เท่านั้น ต้องรีบมาแล้ว